บางครั้ง สิ่งที่ทำให้เจ็บ ไม่ใช่เพราะการให้ แต่เพราะเราแอบหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่า และเมื่อเขาไม่เห็น มันก็รู้สึกเหมือนเราขาด เราเคยให้ความรักแล้วถูกทิ้ง เราเคยช่วยเหลือ แต่สุดท้ายเขาทำเหมือนไม่เห็นค่า เราเริ่มกลัวการให้ กลัวว่าจะเจ็บอีก แต่ลองถามใจลึกๆดูสิ เราให้เพราะอยากให้ หรือเพราะหวังว่าจะได้กลับมา การให้ที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการคำขอบคุณ ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน ไม่ต้องจดบัญชี ไม่ต้องรอให้เขารักตอบ เพราะคนที่ให้จากใจที่พอแล้ว เขาจะไม่รู้สึกขาด แม้ไม่ได้อะไรกลับมา และจักรวาลก็เห็นทุกความดีแม้ไม่มีใครเห็น ให้แบบที่ใจเบาสบาย ไม่ฝืน ไม่ทิ้งตัวเอง เพราะคลื่นดีๆ ที่เราส่งออกไป จะเปลี่ยนโลก แม้ไม่มีใครให้คืนกลับ